เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับวิธีการทำสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อ ทำให้ drop ประดับได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ drop เงินได้เพิ่มขึ้นเนาะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลาที่คุณไปฟาร์มอาจจะ map 14เอ้ยนะครับ14มันจะ drop เงินถูกไหมนะครับ แล้วก็16อะไรพวกนี้ก็จะ drop ในส่วนของเงินนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากฟาร์มฝันร้ายเนาะทำยังไงนะครับเพิ่มโอกาสในการได้รับนะครับแหวนนะที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการสร้างแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสุ่มตัวละครด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Seven Knights Re:BIRTH หรือเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายสะดวกยิ่งขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ มือถือ1เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone ช่วยตรงนี้ได้มากๆนะครับราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น1เท่าแต่สเปคจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลยนะครับตัว MVP จะแพงกว่านิดหน่อยใช้งานได้ดีกว่าสบายกว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับนะฮะใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดนะวันนี้มีโค้ดฟรีนะฮะให้เราได้กรอกกันเนาะก็ในส่วนของตัวโค้ด จะได้นะครับคูปองใบม่วงนั่นเองนะเรียกว่า ใบสุ่มม่วงนะครับใบสุ่มม่วงด้วยกัน20ใบนะก็จะเป็น Happy Full Moon นะครับ อัปเดตจะมาในวันที่นะวันที่2นะครับก็จะมีอัปเดตใหม่เข้ามา เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจี้ผมหมดเลยปะ <laughs> จี้น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยนะกุญแจหมดแล้วทุกคนนะ ฟาร์มไปหมดแล้วนะครับได้มาวันนี้ 12,000 นะ เงินอีกเยอะทีเดียวนะครับวิธีการกรอกโค้ดเนาะก็มาที่ setting นะครับแล้วก็บัญชีนะครับแล้วก็คูปองนะครับนี่กรอกแบบนี้เลยนะครับ อุ้ยขึ้นมาพอดีทุกคนมัน delay นิดนึงนะนี่ครับใส่คูปองเข้าไปนะแล้วก็ยืนยันครับผม นี่มาแล้วครับตั๋ว20ใบเพื่อนๆนี่ของดีฮะ20ใบ แล้วก็นะครับในส่วนของ Arena เนี่ยผมได้รับรางวัลด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเผื่อใครที่จะโฟกัสดูเฉพาะในส่วนของการผสม monster แล้วไปดูผมเกลือนะฮะในคลิปนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะไปทำสัตว์เลี้ยงเนาะไว้ฟาร์มนะครับให้มัน drop ประดับเพิ่มขึ้นแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นนะครับไปครับผมมาอันดับแรกขอสุ่มก่อนแล้วกันเนาะ นะครับวันนี้เราจะได้ทั้งหมด 20 ใบนะครับ แล้วก็ยอนฮีไม่มานะครับนะฮะใครที่ดูคลิปที่แล้วไปแล้วในยอนฮีไม่มาในอัปเดตนะจ๊ะ ก็ไม่มีมาให้เปิดนะครับใครอยากได้ก็เนี่ยตามหากันตัวเองเนาะนะครับ ไปฮะ20 ใบครับผมดูซิว่านะครับเราจะได้ใครเพิ่มนะ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยถ้าเกิดเปิดเนี่ยน่าจะล้นไปอยู่ในคลังนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมฟาร์มเนี่ยมันน่าจะเต็ม500นะครับใบสีแล้วแบบนี้ขึ้นมาลุงหรือเปล่าลุงเอ้า ไปฟรีทุกคน ไปฟรีก็มาวะลุ้นไปก่อนเนาะ พี่ริโอนะฮะถูกคอถูกใจนะถูกใจเกมแล้วกันในวันนี้นะโอ้อยากจะบอกน้องนิกแล้วกันน้องนิกนะฮะพี่ได้อะไรไม่รู้เดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคนลุ้นขอบก่อนนะว่า อันนี้ส้มแบบไหนนะส้มตำนานหรือเปล่านะถ้าตำนานเนี่ยมันจะมีขอบอยู่ข้างบนนะครับลุง ตำนานปะ อันแน่อยากรู้แล้วสิทุกคนขอลุ้นกันนะ ธรรมดาครับ ธรรมดาหัวขาวอย่างนี้อย่าบอกนะว่าสาย ใครอะ ใครอะนึกยังไม่ออกเลย ทหารทุกนายโอ้มาอีกแล้วครับผมนะตัวแรกลีน่าผมมาแล้วทุกคนหลุดเลกระจุยกระจายหลุดแบบ เฮ้ยมันตัวที่3ของไอดีแล้วนะนี่แลกไป2ตัวแล้วนะ <laughs> ยังจะตามมาหลอกหลอนกันอีก โอ้เธอหวานเจี๊ยบครับผมแต่ว่าเวลาเราเปิดเห็นไหมเนี่ยมันจะการันตีแบบโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะก็คือถ้าเกิดเราเปิดตัวส้มออกนะมันก็จะ100เลยนะครับเราก็จะสามารถเปิดได้อีกเนาะนะครับซึ่ง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดแบบผมได้เมื่อกี้นะมันก็จะประหยัดมากเนาะนะครับมันก็จะมาลุ้น100ตรงนี้ก็ยังมีโอกาสได้อารากอนเมื่อกี้อีกนะไม่ใช่ว่า คุณจะได้ตรงนี้นะครับซึ่งมันเรียกว่าหลุดเลทแบบหลุดแบบน่าเกลียดนะ <laughs> เพราะว่าเราเลือกตรงนี้ไว้ ออกตรงนี้ก็ยังดีแต่ว่ารู้สึกว่ารอบสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในกระดานนี้เนาะเนี่ยกระดานสีส้มตรงนี้นะ จะไม่มีหลุดแบบเมื่อกี้แล้วนะฮะ อาจจะเป็นลีน่านะครับเดซี่ทากะสักใดตัวใดสักตัวหนึ่ง มาเลยได้ไหมมาเลยได้ไหม เอ้ยไม่อุตส่าห์ให้ลุ้นฮะ ไม่เป็นไรนะตัวแรกเดี๋ยวผมได้เป็นซีกอะซีก2แล้วก็เนี่ยอารากอน1อะไปแลกน้องลีน่านะในวันที่1ป่ะเพราะว่าเกมมันอัปเดตเนาะนะฮะเกมมันรีเดือน รีเดือนเนาะนะครับเราสามารถเอาไปแลกได้นะครับโอ้ใบเดียวไม่ต้องลุ้นเลยทุกคน รีโอถูกคอถูกใจแล้วฮะไปตัว ติดสถานะเดทเนาะนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผสมนะครับตัวกันด้วยเนาะ ผสมเดี๋ยวค่อยผสมแล้วกันนะไปดูในส่วนของการรวมแล้วกันเนาะนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะห้องงานฝีมือนะครับรวมนะครับ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้แลกนะนี่รีมาแล้วนะครับอาทิตย์ใหม่เนาะนะครับ เนี่ยรีมาแล้วนะครับตรงนี้เนาะ ก็มาแลกกันได้นะครับเก็บให้หมดก่อนวันอาทิตย์เพราะว่าวันอาทิตย์มันจะรีนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับอย่างที่ผมบอกว่าใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงดีๆเนาะตรงนี้ครับ รายเดือนนะคือสร้างได้1ครั้งนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันที่29เนาะที่ผมลงคลิปเพื่อนๆอาจจะตื่นมาเห็นคลิปนี้นะครับหรือใครที่นอนเร็วแล้วเนี่ยอาจจะเห็นคลิปนี้ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันสุดท้ายของเดือนละฉะนั้นนะครับรีบไปฟักไข่รีบไปทำการสร้างนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันรีเดือนแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับนำ4ดาวที่เหมือนกัน2ตัวตัวนี้นะครับไปตีบวกให้เป็น5ดาวนะครับในส่วนของ ค่าตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเพิ่มขึ้นตามดาวนะครับยิ่ง5ดาว6ดาวนะยิ่งเพิ่มเยอะเลยนะครับ ทูนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการได้รับประดับเนาะนะครับเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% เนาะแล้วก็ mimic นะครับ mimic เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ drop ทองนะครับที่จะเพิ่มขึ้นเนาะใครที่แบบเงินขาดมือนะฮะสภาพคล่องเนี่ยได้รับทองเพิ่ม 5% นะครับซึ่งผมมองว่าประดับเป็นสิ่งที่ดีฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาตัวที่ผมไม่ได้ใช้นะครับอย่างเช่น อันนี้ก็จะมีพารากอนด้วยนะทุกคนนะนี่พารากอนนะพารากอนเพิ่มอะไรบ้าง พารากอนจะเพิ่มในส่วนของป้องกัน 13% ซึ่งผมไม่ใช้นะโคอานะครับใครที่ยังไม่ได้ทำ6ดาวโคอาเนาะเนี่ย มาสร้างตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยพลังโจมตีกายภาพต้องบอกว่าอย่าไปดูถูกสัตว์ม่วงนะสัตว์เลี้ยงม่วงเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณมีสัตว์เลี้ยง Seven Knights 1ตัวที่เป็น4ดาวกับนะครับตัวม่วง6ดาวเนี่ยตัวม่วงเก่งกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำน้องนะฮะโดยใช้ ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้skill ก่อนนะทุกคนนะอันนี้เพิ่มเข้าเป้าเนาะเพิ่มเข้าเป้าผมน่าจะไม่ได้ใช้เนาะ เนี่ยนะครับเราก็เอาตัวพวกนี้แลกไปเลยนะครับ 20,000 เราจะได้ทูมาฮะทูครับผมทูไม่ใช่ทูอะไรนะทุกคนนะเป็นทูเลยฮะ นี่เข้ามาแบบนี้นะครับมาร่วมทีมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่นะครับเวลาที่เราไปฟาร์มดันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะ drop ดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอกดอนุญาตกดรับตรงนี้ก่อนนะ quest รายวันแล้วก็นี่ฮะโอ้โหเป็นไงเพชรนะฮะ 13,000นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะซื้ออีกนะฮะซื้อกุญแจก่อนซื้อกุญแจก่อนทุกคนกุญแจมานะครับ กุญแจตอนนี้สำคัญนี่แล้วไข่ครับผมอันนี้สำคัญนะซื้อไปเลยครับ ใครที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงเนาะนะฮะ ใครที่อยากหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ไข่แล้วก็ตั๋วเนี่ยตั๋วสัตว์เลี้ยงซื้อไว้ครับเพื่อนๆมันดูอาจจะเหมือนอาจจะไม่มีค่าอะไรแต่ว่ามีค่าทางจิตใจนะ ที่ผมหมดแล้วนะผมขอสัก20กล่องแล้วกันนะไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าฟาร์มฝันร้ายเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนี่ไงเอาตัว damage ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นน้องเมื่อกี้เพิ่งได้มานี่ทูฮะ เราจะใส่ทูนะครับในการฟาร์มนะครับเพื่อเราจะได้ชีวิตที่แท้ true ก็คือเราจะได้ประดับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ผมมีอยู่แล้วเนาะเป็นฟาร์มนะครับทองนะ 10% นะครับก็จะดี กว่าตัวนั้นนิดนึงนะก็ mix เหมือนกันแต่ว่าเป็น mix ทองนะตัวนี้ อ่ะ ไปครับต่อสู้ซ้ำครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเอ้าอัศวินเต็มทุกคน อัศวินเต็มฮะ อัศวินเต็มก็เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ไปผสมกันต่อเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ โดยที่วันนี้นะครับเนี่ย อัปเดตใหม่เข้ามาเนาะนะครับตรงนี้เวลากดมันจะเพิ่มขึ้นมาข้างบนให้นะวันที่2เข้ามาแล้วก็ในหน้าที่เราไปทำรวมสัตว์เลี้ยงครับมันจะมีรวมอัศวินรวมสัตว์เลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวจะมีรวมในเรื่องของแหวนเข้ามาเนาะนะครับสามารถเอาแหวน4ดาวไปทำเป็น5ดาว5ดาวไปทำเป็น6ดาวได้นะครับแล้วพี่ดำอัพด้วยแผ่นหน้านะครับเก็บไว้ก่อนดีที่ยังไม่แลกเนี่ย แล้วก็จะมีซีกเนี่ยน่าจะโดนน่าจะไปแล้วกันละก้อนอ่ะนี่ครับผมเราเตรียมมาแล้วหลงลีเพื่อนๆนะ แต่ตัวนี้เก็บไว้ใช้นะนี่หลงลีบวก5ครับเพื่อนๆ หลงลีแล้วมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 5ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะหา หลวงพี่ลีนะฮะ5ตัวไปผสมกับ ตัวผู้หญิงนะฮะที่เป็นสีกานะ <laughs> อะไรครับเนี่ยไม่ใช่คนละอย่างเนาะนะฮะ เอาน้องแมวแล้วกันน้องแมว แมวกับหลวงพี่ฮะจะได้อะไรครับผมปึ๊บให้บวก5เนาะแล้วครับ แล้วก็ครบยัง บวก5 4ดาวที่เป็นตัวผู้หญิงวิกตอเรียผมยังใช้อยู่นะตัวนี้น่าจะไม่ได้ใช้ครับผมไป ครับไปเติบโตฮะบวก5แล้วก็ เฮฟนี่ซิลเวียครับแม่หมอกับหลวงพี่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะไป ผสมครับผม หลวงพี่ฮะกับสาวๆครับผมแล้วก็หลวงพี่ครับ กับลาเนียนะครับแล้วก็หลวงพี่ฮะ อ๋อตัวนี้นี่ไว้ตัวนี้ล็อกไว้ แล้วก็หลวงพี่ครับผมนะกับโซอี้นะฮะแล้วก็หลวงพี่นะครับกับใครอีกกับแม่หมอนะฮะแล้วก็หลวงพี่กับน้องแมวครับผมอ่ะ ขออนุญาตแคปนิดนึงนะทุกคนนะอันนี้เอาไปทำปกคลิปนะฮะหลวงพี่ฮะ หลวงพี่จะได้อะไรครับวันนี้เนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่า หลวงพี่นะฮะ1 2 3 4 5 5รูปเนี่ยครับจะออก5ดาวผมเป็นตัวอะไรบ้าง 20,000ในการผสมไปครับผม มาลุ้นกันนะครับมีใบม่วงไหม มีใบม่วงไหมโอ้ไม่มีเลยเพื่อนๆคารอนนะฮะไม่มีเลยโอ้โหเงียบกริบ เอ้ยโอ้โหมาซะดีจ้ะน้องเมย์น้องเมย์พื้นม่วงนะครับอ่ะ พอเราได้ตัวพวกนี้มาแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยเราก็จะเอาน้องเมย์เนี่ยไปผสมนะครับไปผสมต่อปุ๊บนี่ แต่หลวงพี่ไม่ได้ไปต่อนะแล้วก็คารอนอันนี้ผมไม่ทำแล้วนะผมเอาไปใช้งานนะครับนี่คารอนนะ แล้วก็มีใครอีกอะ ได้มาตะกี้น้องเจน4ดาวเนาะนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครที่มันเกลือๆเมื่อกี้เนาะนี่ ใครครับผม ใครฮะและเองเป็นใครเนี่ย <laughs> บวก5ไป แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่ะ เราก็จะผสมใหม่นะครับโดยใช้เมย์นะฮะผสมกับคารอนนะครับแล้วก็ ใครนะผสมกับชิโร่นะครับเราจะได้6ดาว2ตัวไปดูนะครับว่าจะได้ใครกันครับผมวันนี้มาฮะ รวมแล้วยังไงฮะ เปิดหมดเลยดีกว่าม่วงไหม โอ้จูพี่ครับผมเจาะรูฮะแล้วก็โอ้โห sniper นี่ใจคอนี่จะผมไปฟาร์ม มังกรกับ <laughs> ฟาร์มวัวใช่ไหมเนี่ย มาขนาดนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะสำหรับการ เอาไปนะฮะรวบรวมแล้วก็ยังมีวิธีหนึ่งนะทุกคนนะถ้าเกิดใครที่เป็นสายชอบทำอย่างเงี้ยแล้วก็คุณเจาะช่องไปหมดแล้วเนาะสมมติว่าคุณเจาะช่องไปหมดแล้วไม่เหลือตัวให้เจาะอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ มันยังมีวิธีที่จะได้รับความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการรวมฮะแต่เนี้ยต้องเป็น ID ที่ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับไม่งั้นผมไม่แนะนำเนาะ ตัวนี้จะเป็นหายากเพื่อนๆนะเป็นหายากรายเดือนครับซึ่งทำได้เดือนละครั้งเท่านั้นเนาะนะครับก็จะมีโอกาส drop ครับ drop ส้มตำนานแล้วก็ drop ส้มกาก <laughs> ขอไปส้มเก๊นะอาจจะเป็นแบบ ชันชันเลอร์นะเป็นลุกอะไรพวกนี้เนาะนะครับก็แล้วแต่ดวงบางคนก็ได้ตัวดีๆนะอย่างใช่ บิ๊กกิตได้แทโออะไรพวกนี้เนาะนะครับก็ใช้อยู่ด้วยกันทั้งหมด6ดาวนะครับใน6ดาวแบบที่ผมผสมไปเมื่อกี้เลยเนี่ย1 2 3อย่างเงี้ยนะ ซึ่งนะครับตัวพวกนี้ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ช่วงแรกคุณถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับสายเติมฟรีสายเติมฟรีแล้วสายฟรีสายเติมน้อยไม่แนะนำเลยเพราะว่าตัวละครพวกเนี้ยที่ทำการแลก10ตัวนะครับคุณสามารถเอาไปเจาะนะครับเจาะ max เนี่ยเจาะช่อง max อีก2ตัวนะ2ช่องเนี่ยให้กับตัวละครในการเล่นของเราได้อีกถึง5ตัวด้วยกันนะฉะนั้นไม่แนะนำอย่างยิ่งเนาะนะครับนอกจากเหลือๆแล้วเนี่ยอาจจะมาเจาะนะอย่างเงี้ย ผมก็ยังน่าจะยังไม่เจาะแหละเอ้ยน่าจะยังเจาะอยู่นะ น่าจะยังไม่เอาไปผสมนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลากันไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม